การเดินทางของแต่ละคนล้วนมีจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกัน แต่ระหว่างการเดินทางนั้น เราสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ ผ่านรอยยิ้มที่มีให้กัน บันทึกเรื่องดีๆ ระหว่างการเดินทาง
มาถึงแล้วครับ เรียกว่าพระธาตุ วัดพระตาหวานนะครับ วันนี้น้องไกด์เขาก็เล่ามาว่า บรรยากาศสดชื่นครับ คนน้อยปลอดภัย นะ มีการท่องเที่ยวเริ่มคึกคักขึ้นมานะฮะ
พระพุทธไสยาสน์เจาทัตยี หรือพระนอนตาหวาน เป็นพระนอนปางพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ มีความยาวกว่า 70 เมตร เป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุด และมีความงดงามที่สุดของประเทศพม่า ทั้งพระพักตร์และขนตาที่งดงาม ดวงตาของท่านเป็นแก้ว โดยเฉพาะ รวมไปถึงพระจีวรที่มีความพริ้วไหวสมจริง และเมื่อเดินมายังปลายสุดพระบาทของพระนอนองค์นี้ ตรงที่พระบาท มีภาพวาดมิ่งมงคลสูงสุด เพราะประกอบด้วยลายลักษณ์ธรรมจักร ในบริเวณใจกลางพระบาท และล้อมด้วยรูปมงคล 108 ประการ
ทุกมุมนะฮะจะสังเกตว่าจะมี เทวดาอยู่ เทวดาจะเป็น ผู้ปกปัก รักษา พระพุทธรูปนะฮะในความเชื่อของคนพม่านะฮะ ในแต่ละมุมก็จะมีพระสงฆ์ พระพุทธรูป <coughs> ยังไม่เคยเห็นพระสงฆ์เลยนะฮะ มีบริการน้ำดื่มนะฮะมีน้ำดื่ม ก็ เป็นน้ำที่สะอาดครับ องค์นี้ถือว่าอายุประมาณ100 กว่าปีนะฮะ เพราะองค์เดิมเนี่ยถูกทุบ แล้วก็สร้างองค์ใหม่ขึ้นมาแทนนะฮะแล้วก็สวยมาก มีประวัติที่ตาหวานเนี่ย ประวัติของตาหวานเพราะอะไร <coughs> เป็นประวัติที่น่าทึ่งมากนะฮะ ตาดวงนี้สองดวงเนี่ยฮะพระเนตรสององค์สองดวงเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะติดง่ายๆนะฮะ ทางน้องไกด์เขาเล่าว่า เคยมีการทำขึ้นมานะฮะ แต่ก็ไม่สำเร็จสักที นะฮะ จนมีคนนั่งสวดภาวนานะฮะ ว่าขอให้มีคนมาทำดวงตามาถวายนะฮะก็จะมีชาวจีนมาถวาย ซึ่งก็ไม่ได้ติดได้ทีเดียวเลยนะฮะ ดวงตาเนี่ย ติดได้ ต้องใช้เวลาถึง3 ครั้งนะ ต้องให้คนที่ไปติด <laughs> ถือศีลกินเจนะฮะถึงจะติดเข้าไปได้ครับ
ฝากติดตามช่อง Pithak นักเดินทางในเมียนมาและ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจสุดเด็ดแดครับเนี่ย